กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ และท่านสมาชิกทุกท่านครับ ผมนายชลิตแก้วจินดา สมาชิกวุฒิสภา แล้วก็เป็นรอง อนุ รองประธานอนุกรรมาธิการปฏิรูปด้านการท่องเที่ยวนะครับ ขออภิปราย อิสระ ในประเด็น ที่เป็นข้อสังเกตในเรื่องของโครงการตามแผน ขอสไลด์เลยนะครับ โครงการตามแผน ขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจ ที่มีผลเปลี่ยนแปลงต่อประชาชนอย่างมาก ที่มีในสำคัญ บิ๊กล็อกประเด็นการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวคุณภาพสูง เป็นการ ขับเคลื่อนที่มีเป้าหมาย ด้าน Happy Model ในพื้นที่กทมเดือนมิถุนา กันยา สองห้าหกสี่ ในเรื่องของ Wellness สี่ด้าน สี่ด้านนั้นคืออะไร แล้วก็สำคัญต่อประชาชนและระบบ เศรษฐกิจอย่างไรนะครับ Wellness สี่ด้านก็หมายถึงความสุขสมบูรณ์ ของ นักท่องเที่ยวสี่ประการ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้าน Wellness Tourism ในช่วงของโควิด ระบาดเนี่ยส่งผลกระทบในการเดินทาง ยากขึ้นหลายประเทศก็มีการปิดเส้นทางการเดินทาง ต้องอยู่ในประเทศของตัวเอง เพื่อควบคุมโรคทำให้มูลค่ารวมของกระแสธุรกิจ ทางด้านสุขภาพที่เพิ่มขึ้นมาตลอด สิบ ปี มูลค่ารวมทางเศรษฐกิจลดลงในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาอยู่ที่ สี่จุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ Wellness Tourism สี่ สาขา ที่ยังเติบโตสวนกระแสแม้กระทั่งช่วงที่มีการ โควิดระบาด นั่นก็คือ Wellness Real Estate ก็คืออสังหาริมทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพ ที่เติบโตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มูลค่าสูงถึง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เติบโตกว่าปีก่อนหน้าถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าช่วงที่โควิดระบาด นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเดินทางไม่ได้ ธุรกิจโรงแรมเป็นธุรกิจที่ได้รับผลกระทบสูงมาก แต่อสังหาริมทรัพย์ หลายแห่ง ในกลุ่มโรงแรมและที่อยู่อาศัยได้ปรับตัวเองให้เอื้อต่อการบริการทางด้านสุขภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งเครื่องกรองอากาศ การฆ่าเชื้อโรค การปรับสถานที่ให้เอื้อประโยชน์กับ นักท่องเที่ยวผู้สูงอายุ นั่นก็คือหลักการที่ทำให้สาขานี้เติบโต ทั่วโลกสูงเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มของการดูแลสุขภาพมากถึง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมา ข้อสองก็คือ Mental Wellness ก็เป็นสาขาที่เกี่ยวกับ สุขภาพจิต การลดความเครียด การนอนที่มีคุณภาพไปจนถึงการนั่งสมาธิหรืออื่นๆ ที่ช่วยในการดูแลจิตใจเป็นสาขาที่เกิดมาใหม่ แต่เติบโตได้อย่างรวดเร็ว มูลค่าในปี สองห้าหกสาม ที่ผ่านมาสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เติบโตถึง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นอีกสาขาที่เติบโตสวนกระแสโควิด เพราะเมื่อมีโรคระบาดผู้คนย่อมมีความเครียด ต้องหาวิธีในการจัดการควบคุม หรือระบายความเครียดออกไป ยิ่งดูแลสุขภาพจิตได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี สาขาที่สามก็คือ Public Health Preventive and Precision Medicine หรือภาคสาธารณสุขเวชศาสตร์ป้องกันและการแพทย์เฉพาะบุคคล เน้นการตรวจสุขภาพเชิงป้องกันดูแลร่างกายก่อนการเจ็บป่วย เพื่อที่จะทราบความเสี่ยงของโรค และวางแผนดูแลตัวเองอย่างดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ สาขาดังกล่าว เติบโตทั่วโลกสูงถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าในปี หกสาม อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ สาขาที่สี่ก็คือ Healthy Eating Nutrition and Weight Loss เกี่ยวข้องกับอาหารสุขภาพ อาหารที่รับประทานแล้วดีกับร่างกาย อาหารไขมันต่ำ น้ำตาลต่ำ โซเดียมต่ำ อาหารลดน้ำหนัก อาหารออร์แกนิก ในปี สองห้าหกสาม สาขานี้มีมูลค่าสูงถึง เก้าแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ เติบโตสูงขึ้น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยปี สองห้าหกศูนย์ ประเทศไทยเรามีนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสูงถึง สิบสองจุดห้า ล้านคนต่อปี สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวได้สูงถึง สี่แสนเก้าพัน ล้านบาท การจ้างงานสูงถึง ห้าแสนสามหมื่น คน ประเทศเราติดอันดับสี่ของเอเชีย ในด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ รองจากญี่ปุ่นและอินเดียเติบโตเป็นอันดับสิบของโลก และมีโอกาสไต่อันดับขึ้นมาได้อีก หากวางแผนรองรับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจากทั่วโลกอย่างเหมาะสมประเทศไทยก็ยังมีปัจจัยอื่นๆ ที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพให้เดินทางมาท่องเที่ยว ข้อหนึ่ง จากการวิจัยของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ ให้ประเทศไทยอยู่อันดับที่หกของโลก หรือที่หนึ่งของเอเชียจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลก ในเรื่องดัชนีความมั่นคงทางด้านสุขภาพ ข้อสอง ประเทศไทยเป็น Medical Hub ในการให้บริการทางการแพทย์ ระดับโลก และมีโรงพยาบาลที่ได้รับการรับรอง เจ ซี ไอ สูงติดอันดับหนึ่งในห้าของโลก ทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความมั่นใจว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน คุณภาพของการรักษาพยาบาลของประเทศไทย ในประเทศไทยเราเนี้ยสามารถจะดูแลรักษาตัวเขาหรือครอบครัวของเขาได้ ข้อสาม ติดอันดับที่สองของโลกจากการโหวตให้เป็นประเทศที่ มีเป้าหมายคนอยากมาท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ รองจากออสเตรเลีย และการจะโดยการจัดอันดับของ Wellness Tourism Initiative สองพันยี่สิบ ข้อสี่ กรุงเทพได้รับการจัดอันดับที่หนึ่งของโลกสำหรับสถานที่เหมาะสม สำหรับการทำงานไปด้วยท่องเที่ยวไปด้วย หรือที่เรียกว่า Workation จาก Holiday Magazine ยู เค ตามมาด้วยเชียงใหม่ภูเก็ตได้อันดับสิบของโลก ข้อห้า ประเทศไทยถูกจัดอันดับอยู่ อันดับห้าของโลกจาก Money ยู เค เป็นสถานที่ที่คนเกษียณอายุ อยากไปอยู่ที่สุด ข้อหก กรุงเทพมหานครได้อันดับหนึ่ง ของ Best City จากการสำรวจ Reader Choice Award สองพันยี่สิบสอง ของนิตยสาร Destination ฉะนั้นจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีจุดแข็งในเรื่องของการ เอกลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีอาหารไทย อย่างแกงมัสมั่นต้มยำกุ้ง ส้มตำ ถูกจัดอันดับ ห้าสิบ อาหารที่ดีที่สุดในโลก โดย ซี เอ็น เอ็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นเกษตรอินทรีย์ นวดแผนโบราณ ซึ่งจัดเป็นอำนาจอ่อน ซอฟต์พาวเวอร์ ที่สามารถนำมาใช้ส่งเสริมการท่องเที่ยว ดึงดูดให้คนเดินทางเข้าสู่ประเทศ ซึ่งประเทศไทยถูกจัดอยู่ในอันดับที่ สามสิบห้า จาก Global Soft Power Index สองพันยี่สิบสอง จัดทำโดย Brand Finance ความสำเร็จ และการทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Wellness Tourism ต้องได้รับความร่วมมือกับหลายหน่วยงาน ผู้ประกอบการธุรกิจ นักวิชาการ ประชาชนเจ้าของพื้นที่ หรือคนในท้องถิ่นนั้นๆ กับภาคเอกชน ผู้ขับเคลื่อนนโยบายตามแผนแม่บทอย่างมีประสิทธิภาพ ผลักดันให้ประเทศชาติไทยเรา เป็นที่สนใจดึงดูดคนทั้งโลกมาเที่ยว และได้รับการบริการให้มีสุขภาพที่ดี ทั้งกายและจิตใจ เมื่อกลับไปสู่มาตุภูมิ ของนักท่องเที่ยวนั้น อยากจะเสนอ กรอบการดำเนินการหรือโจทย์ในภารกิจต่างๆที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ก็คือส่วนราชการและหน่วยงานในกำกับ เป็น State Government ที่ควรจะดูแลในเรื่องนี้ ส่วนที่สองก็คือสถาบันการศึกษา ซึ่งจะนำการวิจัยและนวัตกรรมมาต่อยอดเรื่องของการท่องเที่ยว ข้อสามก็คือภาคสังคมประชาชน ที่จะได้นำความรู้และวัฒนธรรมประเพณีต่างๆมานำเสนอ ที่สี่สำคัญก็คือภาคธุรกิจ ที่จะดำเนินการต่างๆให้ส่วนงานเหล่านี้ ได้ดำเนินการต่อไปได้เป็นผลดีทางเศรษฐกิจต่อประเทศชาติ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเรื่องของโครงการ Big Lock ที่จัดทำขึ้นโดยกระทรวงการต่างประเทศ ขอโทษที่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เอ็ม เอส ศูนย์ หนึ่ง เป้าหมายการขับเคลื่อน Happy Model แต่ผลที่สุดแล้วพื้นที่ดำเนินการกรุงเทพมหานครเนี่ยปล่อยว่างไว้ นะจากการติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศไม่ปรากฏว่าทำอะไรในด้านนี้เลยที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้น เป็นที่ผมพูดหามาใส่ไว้ เพื่อให้เต็มในเรื่องนี้ อยากทราบว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และส่วนของสทช.นะครับได้ติดตามในเรื่องนี้อย่างไร ทำไมปล่อยให้เรื่องนี้เว้นว่างไปได้ ในเป้าหมาย เอ็ม เอส ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เป็น Big Lock นะครับปีสองห้าหกสี่ แล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าเสร็จไปอย่างไหนแบบไร แล้วก็มีการประเมินผลวัดผลอย่างไรนะครับก็กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับขอบพระคุณครับ